สวัสดีค่ะ แม่แม่ขอ พูดเบาๆนะดูดูดูแม่ดูฝนตกแม่แม่คะดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ฝนตก ความสุขของมีน่าแม่แม่ค่ะ ดู โอ้ยโอ้ยมีน่าสุดยอดมากโอ้โหถูท้องถูท้อง นี่ดูข้างหลังก็พอข้างหลังแม่แม่ หนูพี่อ้วนพี่อ้วนอยู่ฝั่งนู้นแม่แม่คะดูพี่ดอกคูณนะคะเนาะ เอาซะเต็มที่เลยแม่แม่ดูตาเหลือก ดูตาเหลือกแม่แม่ ตาเหลือกไม่ไหว โอ้โห ฟินฟินฝนตกเล่นได้เล่นน้ำฝนแล้วฟินแม่แม่ดูบ้านดูพี่ดอกคูณ พี่ดอกคูณก็มีแอบเล่นนะดูเพื่อนๆเขายังตัว ดำๆอยู่เลยมาเจอไม่น่าโอ้ยแม่แม่ค่ะ โอ้ยรู้ด้วยว่าแม่แอบถ่าย รู้ด้วยว่าแม่บ่นนิ่งเชียวแม่แม่ดู อาจจะทำยังไง แม่บ่นหนูเหรอ นะคะดูนะคะ โอ้นี่โอ้คัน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  โอ้โหพี่อ้วนก็ไม่ยอมแม่แม่ดู พี่อ้วนไม่ยอม กลัวน้องได้ซีน โอ้โหโห ดูพี่ดอกคูณสิแม่แม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้นี่นี่หนูก็ทำได้ถึงหนูจะอ้วนหนูก็ทำได้โอ้ยลุกขึ้นไหมลูก โอ้โห ไม่มีใครยอมใครกันเลย พี่ไปน้องมานี่คนละทีแม่แม่ดู โชว์กันคนละทีโอ้โห หัวทิ่มหัวทิ่ม โอ้ยแม่ดูดูตูดโอ้ย หัวทิ่มแล้วหนึ่ง โอ้ยมีนะ ทำไมเป็นอย่างนั้น <laughs> นะ อ่ะพอต่อไปพี่อ้วนพี่อ้วนทำยังไงสู้น้องเปล่า นี่นี่ <laughs> แม่จ๋าขอของกินหน่อยเหนื่อยแล้ว หนูอยากกินของกินหนูเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ โอ้โหฝนตกนะคะแม่ๆวันนี้ดูพี่อ้วนพี่อ้วนต่อไป ช็อตพี่อ้วนโอ้โห ดูพี่ดอกคูณทำแม่ๆหนู ดูพุงตัวเองหน่อย โอ้ย ไม่ไหวมันไม่ไหวจริงๆมันไปไม่ไหวจริงๆมันติดพุง โอ้เด็กน้อยเด็กน้อยต่อไปพี่อ้วนอ่ะ หมดพลังแล้วแม่ๆค่ะ หมดพลัง เติมพลังหน่อยสิ เติมพลังกับเจ้ากล้วยน้อยๆหน่อยสิ งำ ในอุ้ยอุ้ยมีพลังขึ้นมานิดนึง มีพลังขึ้นมานิดนึง โอ้ยเหนื่อยแล้วไม่เล่นแล้วเหรอโอ้โหโอ้โห โบเบ๋ โอ้ขอหน่อยแม่จ๋า ขอให้หนูหน่อยค่ะ ขอให้หนูหน่อย โอ้ยโอ้ยแม่ดู เด็กน้อยอ่ะ เอาสับปะรดไปสิ จะมีพลังหรือเปล่า อ้ำ หักก่อน ไม่ไปแล้วได้ของกินพี่อ้วนก็ยังไม่หยุดเลย พี่อ้วนพลังยังล้นเหลือ พี่อ้วนพลังล้นเหลือมากแม่ดูนี่นี่นี่ดูพี่อ้วนนะอย่ามาแย่งซีนพี่ช็อตของพี่ลูก คนละที อ้วนเอ้ยอ้วนทำอะไรดูท้องตัวเองหน่อยนี่นี่อยากทำเหมือนน้อง <laughs> หนูห้ามแย่งซีนพี่ห้ามเข้ากล้องให้พี่ก่อน อ่ะไปดูพี่สิโอ้ ดูพี่หนูสิอะไรอย่างนั้น พี่หนูทำอะไรอย่างนั้นโอ้ไม่มีใครยอมใครเลยแม่ดู โอ้โห โอ้ยได้กินไปปุ๊บพลังเยอะเชียว ได้กินไปพลังเยอะมากแม่ดู พี่อ้วนบอกว่าไม่กินค่ะหญ้าข้างหน้ายังไม่กินเลยแม่ มีหน้าควรจะพอได้แล้วดูตาเหลือกตาเรือดู ดูเด็กน้อยตาเหลือกแม่ดู หนู เป็นสาวเป็นแซ่ตาเหลือกได้ยังไง โอเคแม่ๆเดี๋ยวน้องขวัญขออนุญาตไปเตรียมตัวจับผลไม้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมความน่ารักของน้องมีน่าแล้วก็พี่ดอกคูณนะคะขอบพระคุณค่ะ